พอได้เจ้า อกเจ็บตาย
สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็แล้วมาถ่ายตลาดด้วยครับเด้อ น้องฟ้าขายหมูปิ้ง ไส้กรอกปิ้ง แล้วก็ตับปิ้ง แหนมก็มี
สำเภาสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ
มีหมอลำนำนะครับ
สาวสำนีสิ 10 ปีน้องยังจบ หากได้พบน้องกันเป็นสาว
มีเครื่องใช้ไฟฟ้านำเด้อครับเด้อ ตลาดเฮาก็คึกคื้นอยู่ครับมื้อนี้ เครื่องจักสานนี่ก็กองข้าว หม้อหวดนึ่งข้าว กระด้งใส่ข้าวครับ กระติบข้าวพี่น้อง ทางนี้กระถุงเท้าครับ ทางนี้ก็ปิ้งปลาดุกนะครับเด้อ มีหมูย่าง มีข้าวเหนียว มีข้าวจี่พร้อมพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขามครับ
ข้าววิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา แล้วมาเรียกเขา
บ่ ยังมีก็มีไข่ด้วยครับเด้อ ถาดละ 115 ถาดละ 135 ถาดละ 140 ครับ มีสามเบอร์ครับ ตลาดเช้าบ้านขามครับ อันนี้เสื้อผ้ามือสองครับ ให้พี่น้องเฮาได้เลือกหลายอย่างครับ ตลาดเช้าบ้านขามครับ ก็คึกคักอยู่ครับ ก็มีผู้สนับสนุนหลายเลยครับ มื้อเช้านี้เด้อ ครับ ปาท่องโก๋ครับ อาชีพสุจริตพี่น้อง พ่อค้ารูปหล่อ โสดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อค้าเฮาครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ก็สิเฮ็ดทุกเช้าครับ ครับ พ่อค้ารูปหล่อประจำตลาดเฮา ราคาก็ถืกๆ เป็นกันเองเลยครับเด้อ 10 บาท 20 บาท 15 บาท ขายหมดครับ ขั้นตอนเฮ็ดก็บ่ยุ่งยากพี่น้อง มันเป็นอาชีพของเพิ่น คือก็ร่ำเรียนมา ก็มาปักหลักขายอยู่ตลาดบ้านขามเฮา ก็เลี้ยงครอบครัวได้ครับ ก็ถือว่ารายได้ดีเด้พี่น้อง ก็ถือว่าโอเค ก็สามารถทำกำไรได้ก็พอดูอยู่ครับ ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวและครอบครัวของเพิ่นครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ 10 กว่าปีแล้ว ก็ถือว่าสนิทสนมกันมากับพ่อเพิ่น ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไปด้วยดีได้สวยอยู่ครับ
ทุกคน จนจะได้ จนจะได้บ่มีเมียทั้งที ตานักเอ้ยแม่นจะแม่นนับลีอยู่ทาง
เรานี่ก็มีหมอลำด้วยครับ
บ่ให้แท้น้องก็ดวง
หมอลำอยู่ตลาดบ้านเฮาครับ
ขอเป็นแก้วในหัวใจจักวาง ยังกระซักขอเป็น
ลูกสาวครับ
ตัวน้อยแม่คุณ คุณมักอายให้ถึงฟ้ามีกรรมการกระทำเข้าสู่ที่หลัก
ตลาดบ้านขามยามมื้อเช้าครับ
ขอเพียงให้โอ้ยสุขใจกันแน่ รักเมียเขาบ่ได้เขาต้องแย่มันค่าข้าม
สนับสนุนกันหลายครับ
ขอเจ้าเป็นผู้พวง ก็มีบ่วงละคอยห่วงเม กับลอยละคอยหาเวลา บ่เบื่อกันลาสิไปหาแม่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ลอยกิน แล้วก็เพิ่นขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะ พ่อปู่แม่ย่าบ้านขาม ถึงว่าลูกในบ้านว่าในสวน เป็นสิริกินใบพระนามที่พาหนูคนงามย่องไปบ่มีจาน เกิดมานานบ่เคย
ด้านข้างมีผู้สนับสนุนหลายเด้อครับเด้อ แม่ค้าพารวยก็ได้ครับ นะครับ แม่ค้าขายลอตเตอรี่เฮาครับ หน้าขาวๆ ตะเปาะแตะแปะอยู่ครับ
ใจบ่เอาจะมาปะให้ไอเสียคน โลกมันหมดภาษาคนลงในหัวใจห่วง บ่ถ้าห้ามหัวจะมาปะ พี่ที่ขันอาสาก็รักนะเลี้ยง ขอเพียงให้หัวใจสักนิด ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ ผีแดงกูกบกูเขียดแดงก็ธรรมดา อ้ายมักหลาย เจชีไอ้ที่ลายนั้นลงมักเมาเบียร์โอ้ยเมียเขาคนใกล้ที่สุดใจพอรวม สวมใจกันด้วยกันเอาคักแน่ ฮักเมียเขาก็บ่ได้เว้าแต่แง่มันค่าข้างวางโอ้ ว่าพอเว้าแน่ก็หลงเลย ให้หลานร้องซอจักเพลงก็เลย
ฝากมาสนับสนุนตลาดเช้าบ้านขามเด้อครับเด้อ มีหมอลำเด้อ มาให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังได้เบิ่ง ก็มีลูกๆหลานๆ หมอลำส่ำน้อยครับ ทางนี้ก็แม่ค้าเฮาเด้อครับ แม่ค้าพารวยเฮาก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ ถ้าผู้ใดอยากร่วมอยากรวยก็มาสนับสนุนเด้อครับเด้อ แม่ค้าพารวยเฮา นักร้องบ้านๆ นักร้องตลาดเช้าบ้านขามเฮาครับ ก็ถือว่าเช้านี้ก็ตลาดเช้าเฮาก็คึกคื้นพี่น้อง มีผู้สนับสนุนหลาย แล้วก็ค้าขายกันดีครับ มีหมอลำ นักร้อง นักร้องส่ำน้อยให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้ฟังครับ เอา 77 มาให้แหน่ ใบหนึ่ง ทางเทิงพี้แหม 77 เอาเงินไปข่อยนำ 100 หนึ่ง เดี๋ยวข่อยจะให้ดอก จะให้หมอลำ เดี๋ยวจะให้ดอก เดี๋ยวจะให้ดอก นี่ล่ะ มีค่าลอตเตอรี่พร้อม คลิปนี้ก็พามาตลาดมาม่วนเด้อครับเด้อ ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาด แล้วก็มาฟังหมอลำ มาเบิ่งนักร้องน้อยเฮาเด้อครับเด้อ แม่ค้าขายหมากถั่วหมากเขือครับเด้อ หอยก็มี ผักกระสูด ถั่วก็มีนะพี่น้อง แม่ค้าขายปลาครับ
เอาไปเลี้ยงเนาะ ปลาตัวน้อย
แม่ค้าขายปลาครับ ปลานิลครับ ปลานิลบ้านๆ พี่น้อง
หันบ่บ้านแท้ปลาค่อใหญ่เนาะ ตัวทองสองตัว
บักสีดาบ้านๆ นะครับ แล้วนี่ปลูกเองนะพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขามครับ บักกอก ไข่ บักพริก มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเด้อ ครับ ปลานิลบ้านๆ นะครับ ก็ปลานิลเพิ่นเลี้ยงเองครับ งามๆ ขาวๆ ครับ น้ำสะอาดเด้ครับ ปลาตัวขาวๆ นี่น้ำสะอาดเด้เนี่ย
แม่น
ครับ เลี้ยงเองครับ
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงอัน ครับ กระชังคือเพิ่นเลี้ยง
แม่นนี่ ปลาตัวงามๆ ขาวๆ ครับ ตลาดเช้าบ้านขาม
ปลาพ่อใหญ่เมา
ก็ฝากมาสนับสนุนด้วยครับเด้อ ปลาพ่อใหญ่เมาของเฮานี่ล่ะ
เป็นแม่ค้าประจำ
<laughs> ครับ พ่อค้าเฮาก็มาซื้อแล้ว
90 บาทนั่นแหละครับลูก ครับ ซื้อประจำ
90 ครับ ตกลงกันได้ง่ายๆ ครับ ครับ โอ้ย ใหญ่พี่น้อง ก็สิสอนไปนำเด้อครับเด้อ นักร้องน้อยเฮาครับ กำลังฝึกหัด ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆ ครับ ครับ ตลาดเช้าบ้านขามพี่น้อง หมอลำเฮากะพ่อใหญ่กับหลานสาวครับ ก็มาลำมาร้องให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังยามมื้อเช้าครับ ตลาดเช้านะครับเด้อ นี่ครับ ส้มงัวพี่น้อง สามห่อ 50 ครับ ส้มงัวแม่ไส้
50 ก็ว่าไป
ครับ นี่ครับ ชุดต้มแซ่บก็มีนะครับเด้อ ชุดต้มแซ่บนี่ก็ถุงละ 100 กว่าบาทครับ
ถุงละ 100
ถุงละ 100 ครับ ถุงละ 100 แล้วก็มีเนื้อสดก็มีครับ มักลาบก้อยซอยแซ่ แม่มันก็จะจัดให้ครับ มีเพี้ยขาวใหม่ๆ ครับ ขาวทุกเช้าครับ
จ้า มีเพี้ยพร้อม แถมให้พร้อม เรียบร้อย
ขาวทุกเช้าเลยครับ ครับ ตัวนี้ก็มีหนังแห้งนะครับเด้อ หนังแห้ง
หนังแห้ง หนังควาย หนังงัว
หนังควาย หนังงัวเฮาครับ สูตรเมืองลาวเฮาครับ สูตรเมืองลาวเฮาครับพี่น้อง เพิ่นก็มาขายอยู่ทางฝั่งไทยเฮาครับ คุณแม่เพิ่นก็มาปักหลักปักฐาน เพิ่นได้สามีคนไทย เพิ่นก็มาอยู่พี้ครับ เมืองไทยเฮาครับ นี่ครับ เพิ่นมาขายหนังแห้ง ขายเนื้อ ขายลูกชิ้น เนื้อแห้งก็มีครับ ครับ เนื้อแห้งแม่ไส้ สั่งทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ เพิ่นสิไปส่งฮอดบ้าน เนื้อสด เนื้อหยังก็ตามครับ ส่งฮอดบ้านนะพี่น้องเด้อ สิขายทุกเช้าครับ ครับ ทางนี้ก็เป็นของแม่วันครับ ผักฟัก ผักแครอท ผักแตงครับ ผักโง่งิ้ว พริกยาว ผักอือ ขายเป็นเปียง ขายเป็นงิ้มครับ ทุกอย่างครับ แม่ค้าครับ แม่ค้าคนเก่าครับ หน้าเก่าๆ เดิมๆ นะครับเด้อ แต่ว่าสินค้าใหม่ๆ ครับ แม่ค้าคนเก่าขายบักอือเป็นเปียงเป็นงิ้ม
จ้า
เป็นหน่วยก็ขายครับ
ชิ้นละ 20 บาทจ้า
20 บาทถืกๆ ครับพี่น้อง
มันๆ ค่ะ มันคือคนขายนั่นแหละจ้า นั่นแหละค่ะ
แม่ค้าคนเก่า
ค่ะ
แม่ค้าคนเก่าตลาดเช้าบ้านขาม แต่ว่าไอ้ของเพิ่นใหม่ๆ ครับ พืชผักใหม่ๆ ทุกเช้าครับ แต่ว่าแม่ค้าเฮายังคนเก่าอยู่ครับ
ใช่ ก็กดไลค์กดแชร์เลยเด้อ
พวกอาหารสำเร็จก็มีเด้อครับเด้อ อาหารสำเร็จกับพวกไส้กรอก หมูยอ ฮอทดอก ลูกชิ้นครับ ขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คพี่น้อง เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีครับ ตลาดเช้าบ้านขามเด้อครับเด้อ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนใหญ่ครับ ถนนเส้นนี้ไปเมืองขอนแก่น แล้วก็ทะลุไปฮอดกรุงเทพฯครับ อีกทางขวามือผู้ข้านี่ก็สามารถไปฮอดหนองคาย ทะลุไปเวียงจันทน์ก็ได้ครับ ไปมุกดาหาร ไปนครพนม สกลนครก็ได้ครับ ถนนเส้นนี้ครับ นี่ครับ ถนนในหมู่บ้านเฮาเจริญรุ่งเรืองครับ ผู้สนับสนุนก็หลายพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขามวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ